สวัสดีครับ ผมนายธัชดนัย สุชาติกุลวิทย์ ม.4/1 เลขที่ 6 ครับ วันนี้ผมจะมานำเสนอเรื่องมงคลสูตรคำฉันท์ ความเป็นมาของเรื่องมงคลสูตรคำฉันท์ เป็นวรรณคดีที่แต่งขึ้นจากมงคลสูตรในพระพุทธศาสนา ซึ่งเป็นพระสูตรที่แสดงหลักแห่งความเจริญ 38 ประการ ผู้แต่งนำมาเรียบเรียงใหม่ให้เข้าใจง่าย ในรูปแบบคำฉันท์ เพื่อใช้ในการสอนคุณธรรมแก่ประชาชนในยุคนั้น โดยเฉพาะการชี้นำให้ดำเนินชีวิตถูกต้องตามหลักธรรม ประวัติผู้แต่ง ผู้แต่งคือพระมหาราชครูวรวงศ์ ปราชญ์สำคัญในสมัยอยุธยา เชี่ยวชาญด้านฉันทลักษณ์และวรรณคดีไทย ท่านมักแต่งวรรณกรรมที่เกี่ยวกับศาสนา เน้นให้ความรู้และสอนคุณธรรมแก่ประชาชน ผลงานของท่านมีความประณีตและใช้ฉันท์หลายชนิด และถือเป็นหนึ่งในกวีที่มีอิทธิพลต่อการแต่งคำฉันทลักษณ์ยุคต่อมา เรื่องย่อ เนื้อหาของมงคลสูตรคำฉันท์เกี่ยวถึงหลักมงคล 38 ประการ ที่ทำให้มนุษย์มีความเจริญทางกายและใจ เนื้อเรื่องเริ่มจากการอธิบายความหมายของมงคล ว่าคือสิ่งที่ทำให้ชีวิตดีขึ้น จากนั้นจึงไล่มาถึงมงคลตั้งแต่พื้นฐาน เช่น ไม่คบคนพาล ทำความดี รักษาศีล ใฝ่ความรู้ จนถึงมงคลขั้นสูงสุด คือทำใจผ่องแผ้ว และบรรลุนิพพาน เป็นลำดับขั้นตอนแบบค่อยๆ ยกระดับชีวิต วิเคราะห์คุณค่า มงคลสูตรคำฉันท์มีคุณค่าหลายด้าน ด้านเนื้อหา สอนหลักธรรม 38 ประการอย่างเป็นระบบ ช่วยให้ผู้อ่านเข้าใจแนวทางการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ด้านวรรณศิลป์ ใช้ฉันท์หลายชนิดอย่างถูกหลัก สำนวนงดงาม ลีลาการประพันธ์สละสลวย ด้านสังคมและคุณธรรม กระตุ้นให้คนยึดมั่นในความดี รู้จักเลือกคบคน ทำหน้าที่ของตน และพัฒนาตนเองทางโลกและทางธรรม ด้านการศึกษา เป็นวรรณคดีที่ช่วยฝึกการอ่านฉันทลักษณ์และตีความเชิงพุทธปรัชญาได้ดีมาก การนำมาปรับใช้ในชีวิตประจำวัน และตัวอย่างสถานการณ์ เราสามารถนำมงคลในเรื่องนี้มาประยุกต์ใช้ได้ในหลายเรื่อง เช่น ไม่คบคนพาล การใฝ่หาความรู้ และการสำรวมตน ตัวอย่างสถานการณ์ที่สอดคล้องกับข้อที่ 6 การคบหากับบัณฑิต ผมเลือกคบคนที่ตั้งใจเรียน ไม่ยุให้หนีเรียน หรือกระทำความผิดกฎของโรงเรียน เวลาเลือกทำงานกลุ่ม ผมจะเลือกคนที่มีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ เพื่อให้ช่วยกันพัฒนา และเป็นแบบอย่างที่ดีต่อกัน สิ่งนี้ตรงกับหลักมงคลเรื่องการคบหากับบัณฑิต ซึ่งช่วยให้ชีวิตเจริญและไม่หลงไปในทางที่ผิด และทำให้ชีวิตของเราดีขึ้นไปอีก ขอบคุณครับ